เหนื่อยไหม ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ค่ะทุกคนวันนี้เน้นง่วงมากกว่า เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกแล้วก็ตื่นสายแล้วตอนเช้าแต่งหน้าไม่ทันก็หน้าสดมาซ้อม แป๊บหนึ่งเท่ากับนานไม่วันนี้แป๊บหนึ่งจริงๆ เดี๋ยวรถมาแป้งก็จะปิดเลยเพราะว่าแบตจะหมดด้วย เดี๋ยวแวะมาก่อนมาขอกำลังใจก่อน น้องแป้งต้องได้มงแน่นอนสาธุค่ะ สู้ๆเด้อมืออื่นสู้ค่ะสู้สู้สู้มือสุดท้ายแล้วเต็มที่ พักผ่อนเยอะๆนะได้เลยค่ะ top 5ภาคอีสานแน่ๆสาวไป ลุกเลยค่ะ <coughs> พรุ่งนี้จะเต็มเลยนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงที่เข้า top 5รู้สึกว่าเข้ามาได้ยังไง <laughs> เข้ามาได้ยังไงเนี่ยวันนี้ สู้ๆเด้อเต็มที่เด้อได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้แวะมาขอกำลังใจค่ะทุกคน แวะมาขอกำลังใจ สู้ๆได้ย่ายขอบคุณนะคะ ขอบคุณเขาเรียกอะไรอะ ได้ส่งรักคุณมันคืออะไรนะสู้ๆนะสาวศรีสะเกษปังๆ เชียร์อยู่นะคะ มงลงแน่นอนค่ะพรุ่งนี้ใครมาบ้างคะพรุ่งนี้ใครมาเชียร์ในหอบ้าง ใครมาเชียร์ในหอบ้างพรุ่งนี้ศรีสะเกษสู่เขาบ้านเฮามันแรงแมนแมนสู่เพื่อบ้านเฮาขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ปันดัง อยู่ห้องแอร์อะไรๆขอบคุณนะคะ ดอกกุหลาบอุ้ยดูสิวดิ เดี๋ยวจะได้พักหน้าละ สู้ๆนะคะ อย่ากดดันตัวเองนะคะ ไม่กดดันเลยค่ะทุกคนแต่ละรอบคือแบบ ปล่อยใจให้สบาย ยิ่งรอบพรุ่งนี้ยิ่งต้องปล่อยใจให้สบาย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะ เป็นห่วงนะ ส่งใจไปเชียร์ขอบคุณค่ะ โอ้ยสิวผด คันไม่ไหว ฮักแป้งโกหลายขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ฮักกันเด้อค่ะทุกคน